สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะผัด คะน้ากับผักกาดขาวใส่กุ้งค่ะ ก็มีกุ้งก็แกะให้เรียบร้อยแล้วก็ผ่าหลัง ล้างให้สะอาด ต่อจากนั้น คะน้าก็ล้างให้สะอาดล้างด้วยน้ำส้มสายชูกับเกลือนะ เพราะว่าคะน้าผักกาดขาวเนี่ยยาเยอะมากเลย ต่อจากนั้นเราก็เอามาหั่น ผักเป็นชิ้นๆ พอเป็นชิ้นแล้วเราก็ปรุงรสลงไปเลย ในผัก ก็มีเต้าเจี้ยว น้ำมันหอย อะไรอะรสดีน้ำตาล แล้วก็พริกกระเทียม ใส่ลงไปก่อนเลยให้หอม ต่อจากนั้นก็เอากุ้งใส่ พอกุ้งเสด็จนะเสด็จแล้วจะสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลย เพราะว่ากุ้งเขาสุกไว ผักก็สุกไวไม่ต้องผัดนาน เดี๋ยวพอผักสลบสลบก็ตักเสิร์ฟได้เลยจะผักจะกรอบหวานกรอบ คะน้าผักกาดขาวผัดกุ้ง ใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะหอมหอม สุกแล้วนะคะ คะน้า ผัดกุ้งเต้าเจี้ยว แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ